สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จงอย่าปิดกั้นหัวใจด้วยการอคติของเราค่ะ เพราะบางทีอะค่ะ เราอะค่ะ อคติเนี่ยมันก็เกิดจากการตีความของเราด้วยนะคะ และเราอะค่ะ เราไปตีความเขา และเราก็มีอคติกับตัวของผู้นั้นนะคะทำให้เราอะค่ะพลาดมิตรภาพดีๆ แล้วก็ความสัมพันธ์ดีๆ และอะไรอีกมากมายเลยนะคะ แล้วก็ปิดกั้นโอกาสของเราด้วยค่ะ การที่เราอะค่ะจะเอาหัวใจของเราอะไปมองคนคนหนึ่งอะค่ะ ที่เขามีมิตรภาพที่ดีอะค่ะ มันต้องอย่าอคติกันนะคะ และเราอะค่ะจะได้เปิดหัวใจ แล้วก็มองเขาได้ชัดเจน แล้วก็เพิ่มมิตรภาพของเพื่อนได้อีกหนึ่งทางด้วยนะคะ และการที่เรามีมิตรภาพต่อกันด้วยดี ดีกว่ามีอคติต่อกัน เพราะว่าการมีอคติอะมันไม่ได้ช่วยอะไรเราให้ดีขึ้นเลยอะค่ะ และมันก็ตีความคนอื่นในแง่ที่ลบๆด้วย การที่เราไม่มีอคติในหัวใจเป็นสิ่งที่ดีนะคะ อยากให้เพื่อนๆมาสร้างมิตรภาพที่ดีโดยเราไม่อคติกันนะคะ Love love ค่ะ